โอ้นี่ครับคิวโดนแล้วครับใส่สวยด้วยนะครับ นี่คิว test บ่อแรกนะครับบ่อน้ำโล่งนะครับตีกระดี่ ส่วนผมกำลัง test บ่อสลิดอยู่นะครับ นี่นะครับมาดูกันเลยนะครับ ใส่สวยเลยนะครับ กระโดดต้มเลยนะครับ ปลาบ่อนี้กระโดดเป็นจิงโจ้ทุกตัวเลยจริงๆนะครับ แน่นไหมแน่นไหม ยกร้อยแล้ว
ขุดลงไปแม่งกัดเลย
ต่อหน้าเลยนะครับดุนะครับ ลงไปกัดเลยครับดูนะครับเหยื่อที่ใช้ test วันนี้นะครับนี่นะครับโหจะใช้จนลูกตาไม่มีแล้วนะครับ อ่ะ gripper
แล้ว เล่นใส่นะ
เดี๋ยวดิ
ลงไปแม่งกัดเลย ไปนะ
นะครับ ระริกนะครับคันโอกุมาคอมเพทิชันนะครับล่อโอกุมาเคอร์ล่านะครับ แล้วมา test เราปลดเลยครับ เราจะจัดทริปอีกทีนะครับเป็นเดือน ปลาพวกนี้ก็หายเข็ดแล้วนะครับนี่นะครับเรามา test อย่างเดียวนะครับ โอเคปล่อยเลย ปล่อยเลยนะครับ